สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กับเช้า ที่ลมแฮงอีกเนาะพี่น้อง ลมมันพึ่งแฮงอีกจ้ามื้อนี้เนาะเช้ามื้อนี้เนาะจ้ามื้อนี้สาวนาพาแซ่บพี่น้องพาเข้ามา เบิ่งสวนแพะของ สาวนาอีกเนาะค่ะเนาะ สาวนาก็เลี้ยงบ่หลายโตหรอกเนาะจ้าอันนี้เป็นลูกของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นเพิ่งออกเมื่อกี้นี่จ้า กะสาวนาสิให้เบิ่งเนาะค่ะคอกกะบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง มีแพะอยู่สี่ตัวจ้ะ มีแพะอยู่สี่ตัวจ้ะคุณ ตัวนั้นเพิ่นนอนอยู่กับไก่งวงเนาะจ้ะอันนี้สิเป็นพ่อพันธุ์เพิ่นนี่เพิ่นเจ็บตาหมู่วานนี่ฉีดยาให้เพิ่น สีจันทร์จ้ะเพิ่นชื่อสีจันทร์ผู้นี้เจ็บตาฉีดยาแก้อักเสบให้ ก็สิไข้แน่ไข้แน่ล่ะหมู่วานตาขาวเบิดหมู่วานพี่น้อง อันนี้จะเป็นที่ของแม่ใหญ่จ้ะพี่น้องก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดดีเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ด ดีก็อ้อมตะข่ายเนาะจ้ะตะข่ายยางธรรมดาเนาะจ้ะ ล้อมตะข่ายยางธรรมดาจ้ะ ก็เอาไม้ไผ่ตีแนบไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้เพิ่นออกค่ะ อันสาวนาสิเลี้ยงอันกับไก่งวงค่ะเลี้ยงผสมเนาะค่ะกับไก่บ้านสิมีไก่บ้านตัวหนึ่งไก่งวงสองตัว ไก่งวงตัวนี้ล่ะจ้ะจะเป็นแม่เพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่งอันไข่เนาะพี่น้องเพิ่งฟักเพิ่นโดดทับลูกเพิ่นตาย ตายเบิดเพิ่นบ่ให้เลี้ยงอันลูกเพิ่นจ้ะ นี่ล่ะค่ะหม้องเพิ่นไข่อยู่หม้องนี้ค่ะตายสาวนาก็เพิ่งเอามาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะมาเลี้ยงเพิ่งมาล้อมนี่ล่ะจ้ะสวนแม่ใหญ่เนี่ยเนาะค่ะ เฮ็ดนั่นเพิ่นอยากออก อันตัวน้อยนี่เพิ่นออกก็เลยให้เพิ่นออกซ้ำซะค่ะ สองตัว ตัวนี้ล่ะค่ะชื่อแหลมตัวนั้นชื่อจื้น <laughs> ชื่อหมอลำพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะประตูก็บ่ดีดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดพออั่น นี่ล้อมเพิ่นไว้เนาะจ้ะเพิ่นจะเจ็บตาหมู่วาน เดี๋ยวสิเอายามาฉีดให้เพิ่นอีกอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะฉีดยาบำรุง สาวนาก็เพิ่งเอามาเลี้ยงใหม่พี่น้อง เพิ่งเอามาเลี้ยงใหม่เนาะ เบิ่งพานำไปเบิ่งเพิ่นสองตัวนี้ เพิ่นสิอั่นมักกินต้นกฐินเนาะจ้ะแพะ มักกินต้นกฐิน สาวนาก็ไปตัดให้เนาะจ้ะยามมื้อเช้าคุมื้อคุมื้อยากหลายพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เนาะมาทักทายพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปค่ะ นี่ล่ะค่ะต้นอันง่ากฐินที่จ้ะอั่น เอามาให้เพิ่นยามมื้อเช้าน่ะพี่น้องตัดมาเพิ่นก็สิอั่น เพิ่นสิกินนั่นเป็นแบบว่าลอกกินเป็นกาบเดะพี่น้อง เพิ่นสิกินเป็นกาบมันเพิ่นสิลอก กินแล้วเพิ่นก็สินอนแหล้วพู้นแม่เพิ่น เด้อจ้ะ อันนี้เป็นสวนแม่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง สวนแม่ใหญ่บ่แม่นของเจ้าของหรอกค่ะแม่ใหญ่เพิ่นให้มาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ต่างว่าให้มาถาง พร้อมล่ะเฮ็ดให้มันแปลนเนาะพี่น้อง กับแม่ใหญ่กับพี่น้องกันญาติกันนี่ล่ะพี่น้องไสล่ะไปเบิ่งอันแบ้น้อยสองโตนั่นไปทางไหนล่ะ ย่างไปทางไหนล่ะดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย ลักออกยังวะ ลักออกเมื่อกี้ไปไสล่ะ ย่างไปทางไหนล่ะเมื่อกี้ สองโตน้อยๆนั่นล่ะ อ้าวมาลักกินกกล้วยเพิ่นพี่น้อง <laughs> มาลักกินกกกล้วยเพิ่นนี่ นี่คันออกมาก็จั่งซี้ล่ะใบกล้วยเพิ่นก็บ่ ใหญ่จักเทื่อ ไปไปเข้าสวนแล้วไปเออลมคักมื้อนี้ยังว่า ลมสิลมจักมื้อแหล้วเที่ยวนี่เอ้ยพี่น้องโทษเด้อค่ะ ไปไปอย่ามากินกกกล้วยเพิ่น มาลักกินกล้วยเพิ่นเบิดล่ะ เบิ่งอุ้มเอากันว่าซั่นบ่ไป อากาศท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ลมคัก มามามา อุ้มเอาอุ้มเอา อุ้มเพิ่นเอาเด้พี่น้องโทษเด้อกำลังอุ้มเพิ่นอยู่ยันนี่ดื้อคัก เอาเข้ามาเกิน หนักล่ะ สมาดื้อคักแท้ไปไปไป ไปนะสิแล่นไปอีกเลยพี่น้องบัด ไปไปไปเข้าคอกเลยแล้วเข้าคอก เลี้ยงแล้วก็ฮักพี่น้องเอ้ย ไปไปไปเร็วๆ เดี๋ยวไปนำตอนนั้นอีกเด้อบ้าน นะนะนะ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องบ่อยู่บ่อยู่ <laughs> บ่อยู่ลากไปอีก <laughs> เฮ้ยมาลากกินกกล้วยเพิ่นไปแม่ไปไปไป ไปไป อะ มาลากกินกกกล้วยเขาเจ้าอั่นใบอันนั้นเบิดล่ะ ไปไป พี่น้องเอ้ยขอโตก่อนเด้อเอาแพะเข้าคอกเกิดมาลักกินใบกล้วยเขาเจ้าเบิดค่ะขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ค่ะ